ขอโอกาสยัง พระ เถรานุเถระครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ทั้งหลายที่เป็นอริยสงฆ์และสมติสงฆ์เป็นต้นประธาน ขอความงอกงามไพบูลย์ในธรรม สัมมาปฏิบัติ จงบังเกิดมีต่อ สาธุชนท่านผู้ชม ที่ ติดตามรับชมผ่าน เฟซบุ๊ก ติดตามรับชมผ่าน YouTube ไลฟ์สด แล้วก็ Twitter ที วี สามส่วนที่เป็น สถานี ทีวีธรรมะ ออนไลน์ ที่มีคลิปธรรมะ มากที่สุด ท่านทั้งหลาย วันนี้ก่อนที่ จะมาปรารภพูดคุยก่อนเข้านอน หมายความว่า ชวนคุยในค่ำคืนนี้คือถ้ายังไม่รู้ว่า สิบข้อมีอะไร ยังเข้านอนไม่ได้ด้วย ใช่แล้ว แต่โอกาสนี้มาชวนท่าน คิดชวนท่านคุย เกี่ยวกับ ก่อนนอน ต้องมาดูสิบข้อที่น่าสนใจว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไรท่านทั้งหลาย ถ้ายังไม่ได้ดูนะห้ามนอนนอนไม่ได้นะ เพราะอะไรหนึ่งอันดับแรกเลยอะ ทำให้มันเกิดขึ้นทำให้มันมีขึ้น ให้มันดีกว่าเดิมหรือเสริมเพิ่มเติมที่ดีอยู่แล้วให้มากขึ้นไปเนี่ยเรียกว่าภาวนา นั่นแสดงว่าก่อนที่ เราจะเข้านอนได้เนี่ย ทั้งหมดทั้งปวงนี่เราต้องทำหมดแล้วนะกิจวัตรประจำวัน ซึ่งในส่วนนี้ท่านอาจจะรู้ก็ได้หรือยังไม่รู้ก็ตามหรือทำอยู่ทุกวันก็ดี อย่าลืมนะว่าสิ่งที่สำคัญก่อนที่จะเข้านอนเนี่ย หรือที่จะไปภาวนามันมีเคล็ดลับนิดเดียวเนี่ยหรือบางคนอาจจะรู้แล้วก็ได้บางคนไม่รู้ก็ไม่เป็นไร มันอาจจะมีส่วนดีอยู่บ้างนั่นหมายความว่า เวลาเราเข้าไปห้องนอนหรือเข้าไปภาวนาเนี่ยอย่าลืมนะว่า ราศีของเรานะมันอยู่ที่เท้า ความสกปรกอย่านำเข้าไป สิ่งใดที่เป็นของปฏิกูลอย่านำติดตัวไป ท่านไม่ให้นำไปนะ ให้ราศีมันอยู่ที่เท้าให้เกิดความสะอาด อาบน้ำอาบท่าชำระล้างร่างกายกินข้าวกินปลา แปรงฟันล้างเท้าเรียบร้อย แล้วก็เข้าห้องพระ ในตอนนี้นะ บางคนก็ใช้คำว่าสมาธิก็ได้ เดินจงกรมก็ได้นั่งกรรมฐานนั่งสมาธิก็สุดแท้แต่ แต่ว่าส่วนที่สำคัญ เนี่ย ส่วนที่สำคัญ จะตอบยังไงดีนะขออนุญาตนิดหนึ่งนะ มีโยมทักมาทาง ไลฟ์สดเหรอ เดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะ ตอนไหนเนี่ยอ๋อมีใครอยู่บ้างไม่มีแล้วมั้ง เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะอาจจะเงียบไปตักแป๊บหนึ่ง กราบนมัสการยามเย็นเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วโยมวิชัยอ๋อ เมื่อสามชั่วโมงที่แล้วเนี่ย ของคุณเบนซ์ปะ สามชั่วโมงที่แล้วของโยมนาลี ของท่านพระอาจารย์สมุทร อินตา เมื่อสามชั่วโมงที่แล้ว ของโยมโอเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วอ๋อ ขออนุญาตนิดหนึ่งดูนิดหนึ่งนะ อ๋อ มีคน กด แชร์กดไลค์แล้วก็มันขึ้นเตือนมาก็เลย ถือโอกาสดูนิดหนึ่งนะ ก็มาขอต่อตรงนิดนึงนะว่า ถ้ายังไม่ได้ฟัง สิบข้อนี้ก็อย่าเพิ่งนอนกัน หรือบางคนก็มีแล้ว จากนั้นในความที่เข้าใจตรงกันแล้วนะว่าก่อนนอนหนึ่งต้องล้างเท้าในภาวนา เข้านอนอาบน้ำกินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วบางคนก็ไม่ได้ทานข้าวนะบางคนก็เป็นผลไม้บางคนก็เป็นนมอาหารเบาๆนะ ก็สุดแท้แต่นะ แต่แท้จริงแล้วก็ตามที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ส่วนหนึ่งส่วนมากเย็น จะไม่ทานข้าวกันเนี่ย เพราะบางคนถือศีลแปดนี่ แต่บางคนไม่ถือศีลก็ไม่ควรกินนะแต่บางคนเราไม่กินไม่ได้หิว ก็แล้วแต่ แต่ถ้าบางคนไม่ได้ทำงานหนักอะไรก็ของเบาเป็นน้ำปานะแทนเป็นนมแทนก็ จะได้ให้การเจริญภาวนาเนี่ย มันรวดเร็วแล้วก็ได้ เห็นทันตาคือ คือ คือเป็นสมาธิได้เร็ว ภาวนาได้เร็วนะ ข้อหนึ่งนะข้อสองต่อไปเป็นอะไรท่านทั้งหลายลองดู ข้อสองก่อนนอนสิ่งที่ควรจะทำก็คือ ได้ติดตามรับชมคลิปธรรมะที่ประทับใจสักหนึ่งคำหนึ่งองค์ประสงค์จะดูผู้ใดใครบ้าง ที่เป็นคลิปในทีวี ในมือถือในแท็บเล็ตในคอมพิวเตอร์พวกนี้นะ คลิปธรรมะสั้นๆสักสองสามคลิป สักหนึ่งคลิปก็ได้แล้วก็จำมาสักคำหนึ่งที่พระสอน ดูคลิปธรรมะ แล้วมาชำระทุกข์ เป็นการสั่งสมบ่มอินทรีย์นั่นเอง เพื่อบรรจุใจ ให้กลายเป็น บันทึก ความดีหรือ เขาเรียกอะไร บรรจุ เพื่อที่จะชำระล้างในสิ่งที่ไม่ดีมาทั้งวันก็ได้ เอาของดีๆนะมาชำระล้างดูคลิปธรรมะแล้วก็ให้มันเกิดการประทับใจจำได้หมายรู้ ก็เป็นวาสนานะ และสำคัญก็คือหนึ่งภาวนาเข้าห้องพระสองไม่เลยละดูคลิปธรรมะสาม ได้บันทึก งานเตรียมการที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ระลึกนึกถึงพรุ่งนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า เป็นพระก็พรุ่งนี้ต้องตีสี่ต้องตื่นตีสามครึ่งต้องตื่นตีสี่ทำวัดเช้าถึงตีสี่ครึ่ง ตีห้าครึ่ง กิจวัตร หกโมงบิณฑบาต เจ็ดโมงครึ่งฉันภัตตาหารเช้า นะล้างบาตรอะไรเรียบร้อยก็เสร็จสามโมงถึงสี่โมงครึ่งเดินจงกรมเนี่ย พัก ฉันเพลแล้วก็บ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็น ภาวนา ห้าโมงหกโมงทำวัดเย็น แล้วก็ พอไปถึงสองทุ่มสามทุ่มก็ภาวนา สี่ทุ่มก็จำวัด เนี่ยกิจวัตรอย่างเงี้ย นั่นแสดงว่าที่ อาตมาภาพ เรียนแล้วก็ เจริญผลกับท่านทั้งหลายว่า กิจวัตรเหล่านี้ที่เราจะทำในพรุ่งนี้ อาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ของโยมนะ เนี่ยมีสามข้อเนี่ยเห็นไหมข้อที่สามบันทึกวางงานไว้ตรงนี้หน่อยดีไหมเตรียมการไว้ให้เรียบร้อยนะ เพื่อจะได้ ไม่ขาดตอนขาด ช่วงขาดสาย และเมื่อบันทึกไว้เรียบร้อยวางแผนในวันพรุ่งนี้อย่าลืม อย่าลืมวันนี้ทั้งวันเราทำอะไรดีบ้าง นึกไว้ เอาที่เป็นความดีแล้วกันที่สี่ให้ระลึกนึกถึงความดีที่ทำมาทั้งวันวันนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เราซาบซึ้งสิ่งที่ดีๆกินใจ ขอบคุณสิ่งที่ดีๆที่ เรา ทำกัน ได้ในวันนี้ ซึ่งเป็นโอกาสที่ยากมากเลยอย่างเงี้ยนะ ก็ลองดูว่าเราทำอะไรบ้างนะ เราทำอะไรบ้าง หกนะ ก็ เป็นการ เครื่องหมายเตือนไว้ ว่าการประพฤติตัวและปฏิบัติตนอย่างนี้เนี่ย ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้มีโอกาส มาเตือนตัวเราเองด้วย นะมาพิจารณาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข ตัวเราด้วย ก็ช่วยก็ช่วยเป็นการ เตือนหรือบอกกล่าวตัวเองให้รู้เท่าทันกับสิ่งที่ มันเกิดขึ้นในวันนี้ประทับใจจริงๆใช่ไหม ท่านทั้งหลายมันก็ไม่เสียหายนะถ้าเรา จะระลึกนึกถึงความรู้สึกซาบซึ้งกินใจกอบขอบคุณกับสิ่งดีๆโอกาสดีๆที่ให้เราทำได้ นะ ในวันนี้ แล้วก็ต่อมาสิ่งที่สำคัญก็คือ ข้อที่หก ที่เจ็ด ที่จะตามมาเนี่ยเป็นข้อที่หกที่จะตามมานี่คืออะไรท่านทั้งหลาย สิ่งที่ เราควร กระทำ หรือให้ระลึกนึกถึงได้เนี่ย ขออนุญาตเอาง่ายๆกันแล้วกันนะมัน หลายข้ออยู่โยม ขออนุญาตง่ายๆแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว มีเงื่อนไขเยอะแล้วจะยากจะยุ่งนะ แต่นั้นข้อที่หกตรงนี้นะ ขออนุญาต เป็นอย่างนี้กันเลยแล้วกันนะ ข้อที่หก พักผ่อน กายและพักผ่อนใจ พักกายและพักใจ พักยังไงท่านทั้งหลาย ข้อที่หกเนี่ยก่อนนอนที่ท่านทั้งหลายจะต้องรู้ด้วยกันว่าก็รู้อยู่แล้วว่า พักผ่อนก็คือพักผ่อนหกเนี่ยก็คือพักกายแล้วก็ให้ได้พักใจด้วยโยม ทำไมถึงว่าอย่างนั้นพักกายก็คือหยุดเคลื่อนไหว ตัวพักใจเนี่ย หยุดนิ่งนะ หนึ่งเดียวนะ นี่คือกายใจที่แท้ที่ถูกต้องตามสุขลักษณะเลยนะหรือในแนวทางของคำว่า เจ็ด แปดนะ ก็ตัวสำคัญก็คือการพักกายพักใจของเรานี่แหละ พักกายพักใจ ที่สำคัญอย่างยิ่ง พักกายพักใจจริงๆแล้วอย่าลืมด้วย สิ่งที่สำคัญก็คืออะไร ข้อที่เจ็ด ก็คือพักกายพักใจ แล้ว พักกายพักใจไม่พอ ยังต้อง ดื่ม และทาน สิ่ง ที่ ย่อยง่าย ทาน ดื่มและทานในสิ่งที่ย่อยง่าย เนี่ยคือศาสตร์การแพทย์ในทางพระพุทธศาสนา หรือ เพราะว่าสิ่งที่กล่าวว่า ทานง่ายย่อยง่าย มันก็จะได้ไม่ไปเสริมเพิ่มเติมตับไตทำงานหนักนะ อันนี้ข้อที่เจ็ดท่านทั้งหลาย หรือสามข้อนะ บางคนมีเงื่อนไขมีกติกาที่ดีกว่านี้อยู่แล้วก็ขออนุโมทนานะ เหลืออยู่สามข้อท่านทั้งหลาย เดี๋ยวจะมาทบทวนกันทีเดียวเลยนะ มาไปพร้อมกันเลย แปด เก้าใช่ไหม อันนี้เก้า นั่นข้อที่ แปดว่าอย่างนั้นต่อข้อที่เจ็ดว่าอย่างนั้นต่อไปข้อที่แปด นะ อาจจะเรียง ลำดับถูกบ้างผิดบ้างก็ค่อยแก้ไขกันนะ อืม ตอนนี้ก็คือ บริหารร่างกาย เบาๆ ก็คือตัว ทั้งหมดที่ว่ามันเป็นตัวกำหนดสตินั่นเองนะ ซึ่งอาจจะก่อนจะหลังก็ได้ค่อยไปเรียงลำดับเอาหรือบางคนก็มีเงื่อนไขกติกาที่ดีอยู่แล้วก็อนุโมทนาเอาตามนี้ นั่นคือข้อที่แปดท่านทั้งหลายข้อที่แปดก็คือบริหารร่างกายเบาๆเดินก็เดินเบาๆขยับมือก็ขยับเบาให้รู้เท่าทันนะ ให้รู้เท่าทันนี่คือสิ่งที่จะต้องทำก่อนนอนเพื่ออะไรเพื่อเย็บย้อมใจ แปดเก้า อ๋อ ยอมยอมใจเพื่อที่จะให้มีสติ เท่าทันนั่นเองเนี่ย ตัวสติให้รู้เท่าทันก็หมายความถึงว่าเราทำอะไรช้าๆนะ ทำช้าๆสโลว์ชัวเนี่ยเนี่ยสำคัญนะ อืม ตัวสำคัญก็คือตัวนี้เนี่ยท่านทั้งหลายที่อยากจะนำเสนอมากเลยอันดับที่เก้าเนี่ย ในขณะที่เราจะนอนเนี่ย บางคนก็ เวลานอนไม่เป็นเวลานะ เวลานอนไม่เป็นเวลา เนี่ย ก็คือตัวนี้ ข้อที่ เก้าเนี่ย คืออะไรท่านทั้งหลายตัดปริโภคนั่นหมายถึงว่าเครื่องมือสื่อสารแท็บเล็ตอุปกรณ์โทรศัพท์ทั้งหมดทั้งปวงเปิดดังลั่นบ้านลั่นบ้านลั่นวัดเลยนะ อันนี้ มันจะนอนไม่เต็มที่แล้วจะร่างกายนี้จะพักผ่อน ไม่ไม่เต็มร้อยเนี่ยก็ตรงนี้นอนไม่อิ่มพักผ่อนไม่ไม่เพียงพอ อันนี้ก็อยาก ให้เข้าใจว่าอย่างน้อยก็คือ ต้องตัดปริโภคตรงนี้อย่าพึ่งเลยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็สว่างก็จะเป็นไปเอง นะ และที่สำคัญก็คือว่า ตัวสำคัญก็คือตรงนี้มันเกี่ยวกับอะไรด้วยมันเกี่ยวเหมือนกันนะโยมนะ นะพิสูจน์ได้นะ บางคนก็ทำอยู่แล้วก็ขออนุโมทนานะ ขออนุญาตเป็นอย่างนี้เลยนะ ข้อสุดท้ายก็คือไฟหรี่จางๆสักหนึ่งดวง เวลาตื่นแล้วมันไม่อับจน มืดตามัวอะไรเงี้ย จางๆไว้ตื่นมาก็ นอนเหมือนไม่ ไม่งงเงียว่างั้น ขอเป็นอย่างนี้แล้วกันเนี่ยแค่ได้ ทั้งหมดทั้งปวงสิบข้อก่อนเข้านอนนิดหนึ่งให้เร่งภาวนาสองให้เร่งหาดูคลิป ไว้นึก สามบันทึกความดีพรุ่งนี้งานที่จะทำ แล้วก็ตอกย้ำด้วยการทบทวนในสิ่งที่ดีทำมาแล้ววันนี้ได้ภูมิใจรู้สึกซาบซึ้งและโอกาสดีๆที่มีโอกาสได้มีลมหายใจอยู่ หกได้พักกายพักใจเจ็ด ดื่มแล้วทานในสิ่งที่ย่อยง่ายแปดบริหารร่างกายเบา เบาช้าๆเก้าก็คือปริโภคในเรื่องของโทรศัพท์อื่นๆให้หมด และปรากฏข้อสุดท้ายก็คือ ในห้องนอนนั่น ต้องมีไฟหรี่อ่อนๆบางๆจางๆไว้นิดนึง อย่าให้มันมืดมันมน มาก แต่บางคนก็นอนแล้วก็คือบางคนบอกว่าต้องปิดไฟให้มืดไม่งั้นนอนไม่หลับก็สุดแท้แต่ บางคนว่าติลีจางๆทางนั้นมัน ไม่ตื่น อาจจะเป็นได้ก็แล้วแต่นะทั้งหมดนะไม่ใช่สุดสำเร็จทั้งหมดสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ตามพลวัตและ สภาวะของเรา ฉะนั้นสิบข้อ ที่นำมอบทั้งหลายสิบข้อก่อนเข้านอนเป็นในแนวทางของพระพุทธศาสนาแบบง่ายๆย่อยออกมาแล้วหรือบางคนก็ใช้ธรรมะสิบข้อก็ได้ก่อนเข้านอนต้องนึกถึงธรรมะสิบข้อคืออะไร อ่าก็ลองดูก็ได้โยมอ่า ธรรมะก่อนนอนสิบข้อนะ ธรรมะก่อนนอนสิบข้อใช่ไหม ก็หนึ่งอะไรล่ะ เพื่อที่จะให้หลับเป็นสุขเพื่อที่จะให้ตื่นเป็นสุขน่ะ มีอะไรบ้างอะธรรมะสิบข้อ มันทำให้ เราดูดี มีสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นได้ทันทีเลยน่ะ มีอะไรบ้างเนี่ย บางคนบอกธรรมะสิบข้อก็ศีลสิบไงล่ะโยม นะ ท่านทั้งหลาย ก็สุดแท้แต่ว่าเราจะเอาเงื่อนไขนั้นไปผูกติดกับสิ่งใดของเราบางคนก็ได้ข้อคิดที่ดีกว่านี้มีเงื่อนไขและกติกาที่จะจะสะสางมากมายกว่านี้ก็ขออนุโมทนาบางคนมากเป็นร้อยข้อ ก็สุดแท้แต่นะ ก็ว่ากันไปตามความเหมาะสมตามบริบทซึ่งนี่นี่คือเป็นแนวทางย่อๆหรือ ประยุกต์มาเพื่อที่จะให้มันเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองไม่ได้หมายความว่าชักจูงให้ท่านทั้งหลายได้ ต้องทำตามนี้ทั้งหมดเนี่ยแต่ปรากฏว่าควรที่จะมีตามนี้เป็นแนวทางไว้บางคนข้อเดียวก็ได้ก็คือ มีสติก่อนนอนภาวนาก่อนเท่านั้นเอง ภาวนาจน ให้รู้สึกว่าง่วงจริง อย่างนี้ก็แล้วแต่นะ ฉะนั้นก่อนที่จะปิดสถานีเหลือเวลาอีกประมาณสัก นิดหน่อยตรงนี้ท่านทั้งหลาย เราพบกันในทุกๆวันฝากไว้ด้วยถ้าหากว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ จะสนับสนุน อย่าลืมติดตามรับชมและได้ข้อคิดในสิ่งที่ควรจะติดตามอันเป็นประโยชน์สติผลได้บ้างเป็นสาระบ้างส่วนหนึ่งก็ จะนำเสนอในสิ่งที่เหมาะสม ก็กด กระดิ่งกดแชร์กดไลค์ กดถูกใจไว้เพื่อที่จะ ได้เจอเจอกัน สิ่งที่จะนำเสนอในวาระโอกาสต่อไป ฉะนั้นในตอนท้ายนี้ก่อนที่จะปิดรายการสถานีขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชม ไลฟ์สดในทุกครั้งทุกคราวหรือบางคนก็ กดกระดิ่งไว้พอติ้งมาก็เปิดชมเลย นะวันหนึ่งเราก็อาจจะเจอเจอกันประมาณสักสองคลิป ในสองคลิปเนาะ ถ้าหากว่าในสองคลิป เท่าไหร่ล่ะ หนึ่งเดือน สามสิบวันใช่ไหมกลมๆนะหนึ่งเดือนสามสิบวันหนึ่งเดือนเราก็จะมีคลิปอยู่ด้วยกันถึงหกสิบคลิปด้วยกันใช่ไหม หนึ่งปีก็ สามร้อยหกสิบห้าวันคูณด้วยสอง ก็เป็นหกร้อยกว่า เจ็ดร้อยกว่าเลยนะ น่าจะในเจ็ดร้อยกว่านั้นอย่าไปมุ่งหมายว่าคลิปนี้คลิปเดียวไม่ถูกใจแล้ว ปิดกั้นเอาเจ็ดร้อยกว่าคลิปจะไม่มีดีบ้างเลยเลยโยมก็ขอฝากไว้ด้วยนะบางทีอาจจะมีถูกมีผิดบ้างนะชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างก็ขอบิณฑบาตไว้แล้วกันว่าเป็นพระปุถุชนนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะ แต่ก็เพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายได้ประโยชน์สุทธิผลในแนวทางของการประพฤติและปฏิบัติดังนั้นท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสิบข้อนอนมาฝากไว้เป็นทางไว้เท่านั้นเอง ดังนั้นก่อนหลับไปในคืนนี้ ขอท่านทั้งหลายจงตั้งดวงฤดีไว้ให้มั่น นึกถึง สิบข้อดีที่ทำกันมาทั้งวันก่อนนอนนั้น จิตตั้งมั่นแน่วแน่เราก็แผ่ไปแผ่เมตตาคนอื่นทั้งรักชื่น เกลียดชังแต่ครั้งไหนขอให้โยมท่านทั้งหลาย หรือเขาคนนั้นได้ดีมีสุขใจจึงเชื่อว่าแผ่สนผลให้เป็น อภัยทานวางลงปรงเป็นใจเย็นเป็นสุขจะได้ไม่อยู่ร้อนนอนทุกข์ พบสุขเกษมสารพบทางพระนฤพานอันปลดโศกวิโยคภัยจงทุกคนทุกท่านทุกครอบครัว ขออำนวยพร